จากประเด็นร้อนเรื่องราวของทางด้าน วัคซีนโควิด -19 เราไปต่อ เรื่องที่เกิดขึ้นมายาวนานอย่างต่อเนื่องแต่ว่าขณะเดียวกันก็ไม่เคยห่างหายไป เรื่องราวของการรับสินบาทค่าสินบนการคอร์รัปชันนะครับ และก็โดยเฉพาะการสอบบรรจุนะครับการบรรจุเข้ารับราชการซึ่งหลายคนก็ อยากจะให้ลูกหลานทำงานราชการก็เสียเงินเสียทอง เข้าไป จ่ายที่คนคิดว่าจะสามารถ ช่วยได้ครับ เหมือนกับคนนี้ครับ ก็เป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็ไปรับเงินเพื่อที่จะไปช่วยเอกชนว่าตัวเองสามารถช่วยในประเด็นต่างๆได้และสุดท้ายก็คือ ถูกจับกลุ่มครับและก็แน่นอนนะครับเป็นการผิดวินัยอย่างร้ายแรงครับ โทษก็คือ ให้ไล่ออกแล้วก็ปลดออกครับ ถ้าเผื่อเกิดว่าไล่ออกนี่ก็คือไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับปลดออกยังคงได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับ พูดตามตรงว่าในฐานะที่ทำงานอยู่ ทางด้านกสจ.นี่ก็เห็นเรื่องของคดีวินัยนี้มาหลายคดีมากนะครับ และก็ได้ยินความรู้สึกของนิติกรด้วยนิติกรเองบอกว่าลำบากใจมากเวลาสอบ เจ้าหน้าที่ข้าราชการด้วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกัน ทีนี้ความที่คนรู้จักกันนี่คือ แต่ละคนก็ ลำบากใจนะฮะ ถ้าเผื่อลงโทษรุนแรงไปก็ สงสารนะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อไม่ลงโทษก็มีความผิด ก็เลยบางทีมันก็เลยกลายเป็นว่าโทษหนักก็เลยเป็นโทษเบาไปนะครับบางทีส่งเรื่องมาแล้วทางด้านอกสจ.ก็บอกว่าโทษเบาไป ตีกลับไปครับผม หรือบางทีผ่านอกสจ.มาแล้วนะครับกสจ.ก็บอกว่าโทษ ที่พิจารณาหนักไปนะครับก็ให้ผ่อนปรนแบบนี้ครับก็มีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้อง ทำรงวินัยเอาไว้ที่นี้ครับแต่ว่าคือทุกฝ่ายนี่ลำบากใจมากครับผมเพราะฉะนั้นการที่ไม่ทำนี่ดีที่สุดครับผม ไม่ทำแต่ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมรู้ทั้งรู้อย่างนี้ทำไมถึงทำทีนี้ครับ ทำก็เพราะสังคมไทยเรายังเป็นสังคมที่ เอาเงินเป็นตัวตั้งเชื่อว่าเงินจะสามารถทำให้ตัวเอง มีความสุข ซื้อความสุขได้นะครับผม อยากมีอยากเป็นอยากได้ โดยเฉพาะสังคมที่เอาวัตถุเป็นตัวตั้งอยากมีรถอยากมีบ้านอยากมี ทรัพย์สิน ที่สะท้อนว่าตัวเองเป็นคนที่มีความพร้อมมีฐานะเพื่อที่จะให้สังคมเกิดการยอมรับ ซึ่งทำไปแล้วก็สุดท้ายก็คือถูกจับได้ก็ไม่คุ้มกันครับ ถ้าที่ผมอยู่ใน <laughs> มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้มานะ มันจะมีเรื่องที่ อยู่ไม่กี่เรื่องนะครับที่ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ครับก็มีหนึ่งคือเรื่องของ เรื่องเงินทองเรื่องเงิน 2เรื่องของยศตำแหน่ง3เรื่องของกามกิเลส3เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้คนนี่ รู้ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ครับรู้ทั้งรู้ครับแต่อดไม่ได้ เห็นไหมเรื่องของผู้หญิงนี่ครับเรื่องของกามนี่ครับผู้หญิงผู้ชาย เรื่องของการซื้อยศตำแหน่ง นะฮะเรื่องของเงินเงินนี่ก็เกือบทุกอย่างนะครับการอย่างเช่นการขายยาบ้าแบบนี้ครับการให้สินบนการรับสินบนแบบนี้ครับ3อย่างนี้ครับเป็นตัวที่มนุษย์เราตกเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่บางคนนี่เขาบอกว่าเวลาที่จะดึงใครมาเป็นพวก ต้องดูว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไรนะครับจุดอ่อนเขาคือเรื่องของ ต้องการเกียรติต้องการเกียรติยศต้องการตำแหน่ง บางคนต้องการเงินบางคนติดกามแบบนี้ครับ หาจุดอ่อนให้เจอแล้วก็ใช้จุดอ่อนจากตรงนั้นแหละให้เป็นประโยชน์ ดึงมาเป็นพวกให้ได้ครับเอาสิ่งเหล่านี้เข้าไปล่อ ถ้าเผื่อดึงมาเป็นพวกไม่ได้ก็ฆ่ามันซะแบบนี้ครับนี่คือ <laughs> หลักของการบริหารงานของสามก๊กนะครับถ้าเผื่อดึงมาเป็นพวกไม่ได้ก็ฆ่ามันซะทำลายมันซะแบบนี้ครับ เหมือนกับอย่างของคนเหล่านี้ครับนะฮะ ตกเป็นเหยื่อ ของเงินครับดูกันนะฮะจากทางด้านมติชนทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็นำเสนอข่าวนี้เช่นเดียวกันครับ มติชนพาดหัวไปบอกว่านะครับ ย้ายด่วนจอไล่ออกครับเจ้าพนักถ้าเผื่อ จริงๆแล้วก็คือถ้าเผื่อไล่ออกนี่คือไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญเลยนะครับผม เจ้าพนักงานป่าไม้เรียกเงินใต้โต๊ะครับแค่ 20,000 บาทเองนะครับ ทำให้ตัวเองเสียอนาคตครับ โดยบอกว่ารวบเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานถ้าเผื่อชำนาญงานนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 4-6 แหละครับผมคาโต๊ะที่ทำงานของทสจ.นะครับ ขณะรับเงินมัดจำ 4,000 บาทหลังเรียกค่าใบอนุญาตค้าสิ่งประดิษฐ์ไม้ 20,000 บาททางด้านผอ.ทจล.พล.นะครับ บอกไล่ออกจากราชการต้องรอผลคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงครับ ทีนี้กว่าที่จะสอบสวนเสร็จ ก็ต้องส่งเรื่อง และก็มีการอุทธรณ์ได้ด้วยนะครับผม และก็ส่วนใหญ่พูดตามตรงนะเวลาสอบสวนกันนี่ เจ้าหน้าที่ด้วยกันนี่ครับ จะมีการดึงเกม 1คือดึงเกมให้มันล่าช้า 2ผ่อนหนักเป็นเบา ขึ้นอยู่กับการชงเรื่องว่าจะชงเรื่องแบบไหนครับผม ถ้าเผื่อเป็นบังเอิญว่าเป็นคนที่ คนในทีมงานคนใน หน่วยงานเดียวกันไม่พอใจหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่า ไม่มีคนรักเลยนะครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นครับเพราะว่าเขาจะทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ ซึ่งล่าสุดนี้อุบลเรานี่ก็มีหลายคนฮะผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเรานี่ครับถูกไล่ออกจากราชการครับ และก็ติดคุกด้วยนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคอร์รัปชันเนี่ยครับเรื่องของความบริหารงานผิดพลาด บางทีก็เป็นเรื่อง ไม่น่าเชื่อนะคือกฎหมายนี่พูดง่ายๆว่า กฎหมายนี่มันออกมาจากการที่คนทำผิดนะฮะ พอทำผิดแล้วเขาก็มีสร้างระเบียบวินัยขึ้นมาก็เลยทำให้คนดีๆทำงานยากขึ้นเพราะว่ามีคนที่ไม่ดีนะครับไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ต้องสร้างกฎกติกาขึ้นมาพอสร้างกฎกติกาขึ้นมาต้องบังคับใช้กับทุกคนทำให้คนที่ทำดีนี่ฮะทำงานลำบากมากครับ อย่างผมเองเคยเป็นหัวหน้าองค์การ นักศึกษานะครับเป็นหัวหน้าองค์การอททนะครับองค์การนักศึกษานี่ครับ เพราะว่ามีบางองค์การบางจังหวัดทำไม่ดีมา แล้วผลสุดท้ายทางกรมต้องสั่งระเบียบออกมาใหม่ครับทำให้องค์การทั้งประเทศครับ พลอยลำบากไปด้วยบริหารงานยากขึ้นเพราะว่าคำสั่งดังกล่าว เพราะว่ามีคนคือพูดง่ายว่ามีองค์การอยู่80องค์กรนะฮะทั่วจังหวัดแบบนี้ครับแต่ว่ามีคนทำผิดอยู่เพียงแค่ 2-3 องค์กรแล้วก็กลายเป็นเคสขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีคำสั่งจากส่วนกลางให้ปฏิบัติอย่างนี้ที่เหลืออีก70องค์กรนี่ครับทำงานยากมากเลยทีครับเพราะผลจาก 3-4 องค์กรนี้ทำผิดพลาดไปครับแต่ถ้าเผื่อไม่ออกคำสั่งก็เกรงว่าจะเหตุการณ์จะซ้ำซ้อนอีกครับ เนี่ยมันก็เลยเป็นการออกกฎเพื่อ ใส่โซ่ตรวนให้แก่องค์กรตัวเองให้ตัวเองทำงานยากขึ้นครับเพราะว่ามีคนชั่วไม่กี่คนนี่ฮะ ทีนี้กลับมาดูเรื่องนี้ครับ ทางด้านนายธีรสิทธิ์วงหวานครับผู้ในการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมหรือว่าทสจ.จังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยบอกว่ามีคำสั่งด่วนที่สุดเมื่อวานนี้ครับเมื่อวันก่อนนี้คือ12พฤษภาคมให้ย้ายเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานที่กระทำความผิดเรียกรับเงินค่าออกใบอนุญาตไปประจำสำนักงานปลัดกระทรวง ไปประจำสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติระหว่างนี้ทสจ.พิษณุโลกก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอันดับแรกฮะสอบข้อเท็จจริงก่อน ตามขั้นตอนเลยนะครับสอบข้อเท็จจริงพนักงานป่าไม้ชำนาญงานพร้อมเสนอให้ลงโทษทางวินัยสูงสุดก็คือไล่ออก ถ้าเผื่อผิดวินัยร้ายแรงมีเพียงแค่2อย่างคือไล่ออกกับปลดออกนะครับแต่ถ้าเผื่อผิดวินัยไม่ร้ายแรงก็มีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนตั้งแต่ภาคทัณฑ์ตั้งแต่ลดเงินเดือนหักเงินเดือนครับประมาณนี้ครับแต่ถ้าร้ายแรงนี่คือมีแค่2อย่างคือไล่ออกกับปลดออกครับ กรณีของการเรียกรับเงินสินบนจำนวน 4,000 บาทจากผู้เสียหายคาหลักฐานบริเวณชั้นหนึ่งภายในสถานที่สำนักงานของทสจ.พิษณุโลกเลยครับเป็นค่าธรรมเนียมออกใบอนุญาตค้าสิ่งประดิษฐ์หมายครับ ทางนี้คำสั่งสำนักปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงที่ 553/2564 ลงนามโดยนายเจริญศักดิ์นันทวงศ์ครับรองปลัดทศ ปลัด ปฏิบัติราชการแทนปลัดกระทรวงครับส่งหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกระบุให้นายสุทธิชัย พุ่มมาลัยครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานส่วนทรัพยากรธรรมชาติทสจพลไปปฏิบัติราชการประจำสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพย์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ทำไมต้องสั่งไปที่กระทรวง เพราะว่าดึงคนออกจากสถานที่ก่อเหตุครับการสอบสวน การหาข้อเท็จจริงจะได้ทำได้ง่ายขึ้นครับนี่โดยหลักการต้องเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมีเรื่องแบบนี้ปั๊บอันดับแรกคือเขาสั่งย้ายก่อนครับ ถ้าเผื่อเป็นครูก็ย้ายเข้าเขตพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อสามารถสอบได้นะครับผม โดยทางด้านนายธีรัชสิทธิ์วงศ์วานนะครับท่านผอ.ทสจ.ก็คือ สำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลกครับบอกว่าเจ้าที่ป่าไม้คนดังกล่าวครับถูกย้ายไปประจำกระทรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนการตั้งกรรมการสอบสวนก็จะดำเนินการต่อไปโดยโทษวินัยสูงสุดก็คือไล่ออกนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าผลมาเกิดขึ้นมาจากเนื่องมาจากวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ผู้เสียหายนี่ เดินทางมาพบเจ้าที่ปปช.ครับ เหตุมีปัญหากับการทำงานของนายสุทธิชัยพุ่มมาลัย ซึ่งเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2564 ผู้เสียหายได้ไปติดต่อเจ้าที่คนดังกล่าวขอใบอนุญาตค้าไม้ปีละ 1,000 บาท และก็ค่าธรรมเนียมขออนุญาตค้าสิ่งประดิษฐ์ปีละ 2,000 บาท แต่ว่านายสุทธิชัยพุ่มมาลัยขอรับเงินเพิ่มอีก 20,000 ครับ นอกเหนือค่าธรรมเนียมคือค่าธรรมเนียมของรัฐนี่ให้เก็บ ค่าอนุญาตค้าไม้ในปีละ 1,000 ค่าธรรมเนียมขออนุญาตค้าสิ่งประดิษฐ์อีกปีละ 2,000 รวมแล้วก็คือปีละ 3,000 แต่ว่านายสุทธิชัยในฐานะที่ดูแลเรื่องนี้ครับแทนที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่จำเลยให้แก่ทางด้านผู้เสียหายครับกลับขอรับเงินเพิ่มอีก 20,000 บาทครับ ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายนะครับ เขาก็โอเคจะได้ใช่ไหมโอเคได้นะครับ ก็จ่ายเงินมัดจำไป 4,000 บาทครับโดยจะมอบให้ในวันที่ 12 พฤษภาคม ก็คือตกลงตามนั้นครับ ทีนี้เขาเองบังเอิญว่าคนนี้ก็ นาย สุทธิชัยนี่ก็ชะล่าใจก็นึกว่าคงไม่มีอะไรครับปรากฏว่าเขามีคลิปพูดคุย นะครับ ให้แก่ทางด้านปปช.ด้วยครับ หลังจากนั้นทางด้านเจ้าที่ปปช.และก็ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองครับก็ได้มีการ เรียกว่าซ้อนกล ก็คือนัดนายสุทธิชัยนะครับมารับเงิน 4,000 นะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งของสำนักงานนั่นแหละครับผม และทีนี้เวลาที่เขาจ่ายเงินเขาก็ต้องเอาเงินนี้ครับ เป็นเงินที่ พูดง่ายๆว่าต้องถ่ายรูปเอาไว้ครับและก็ต้องเป็นเลขที่ เรียงรหัส ให้เป็นเลขที่ต่อเนื่องกัน นะครับผม มีหลักฐานการจ่ายสำเนาธนบัตร 1,000 บาทจำนวน 4,000 นะฮะและพอรวบปุ๊บมันก็จะเป็นหลักฐานเรียกว่าคามือปฏิเสธก็ ไม่ได้ทีนี้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธนะครับถ้าเผื่อถูกจับกุมมาส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะปฏิเสธให้การขอให้การในชั้นศาลครับและก็ขอประกันตัวครับ ต่อมาเวลาเดียวกันเวลาบ่ายโมงของวันเดียวกันคือวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับทางด้านปปช.ภาค 6 ก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเผยแพร่คลิประหว่างการเข้าจับกุมแม้ว่านายสุทธิชัยให้การภาคเศษเห็นไหมฮะนี่คือขั้นตอนครับให้การภาคเศษแต่ก็จำนนต่อหลักฐานครับ กระทั่งวันเดียวกันคือวันที่ 12 พฤษภาคมก็เลยโอ้นี่ถือว่าไวมากนะครับมีคำสั่งจากสำนักปลัดกระทรวงนะครับ สั่งตรงถึงผู้ว่าเลยครับและก็ทสจ.พิษณุโลกให้ย้ายนายสุทธิชัยพุ่มมาลัยครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานไปประจำกระทรวงทันทีอันนี้น่าชื่นชมนะครับทันทีเลยครับผม คือ จับกุมนะฮะจับกุมได้ในวันที่ 12 ช่วงเช้าช่วงบ่ายเกิดการแถลงข่าวนะครับแล้วก็พอ ถัดมานี่ กระทรวงรู้สั่งย้ายทันทีเลย เร็วมากครับ เงินแค่ 4,000 บาทครับว่าไปแล้วครับ เรียกขอ 20,000 จ่ายมัดจำ 4,000 ครับ และต้องออกจากราชการผมว่าคดีนี้ถ้าเผื่อเร็วๆอย่างนี้นะเพราะว่าปีเดียวน่าจะถูกไล่ออกแล้วครับผมถึงแม้ว่าจะอุทธรณ์ได้แต่ก็ คงจะลำบาก และถ้าเผื่อบังเอิญว่าในประวัติเคยมีทำอย่างนี้อีกครับ เพราะว่าคนที่จะกล้าทำอย่างนี้ได้อดีตจะต้องเคยทำมาก่อนครับถึงจะกล้าทำครับ นี่คือความที่เขาเรียกว่าคิดสั้น แล้วเจอ คนที่เสียหายนี่คือ ถ้าเผื่อภาษาบ้านเราเรียกว่าหัวหมอเนาะหัวหมอ ก็เป็นคนกล้านะครับไปนำหลักฐานนี้ไปแจ้งต่อปปช.แล้วก็มีการซ้อนกลครับ อุบลเรานี่ก็เคยเจอแบบนี้นะครับที่อุบลเรานี้ ท่านผอ.ปปช.คนเก่าที่ย้ายไปจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้คาดว่าน่าจะเกษียณแล้วครับ ก็เรียกรับคนเข้าทำงานที่อบต.ก็อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าจะลงเอยอย่างไรนะฮะ ซึ่งถ้าเผื่อทำอย่างนี้อย่างเคร่งครัดนะฮะ ผมว่าคนจะกลัวในการทำความผิด ถ้าเผื่อถามอย่างเช่นในกรณีของสิงคโปร์หรือว่าฮ่องกงในอดีตนะครับว่าทำไมคนไม่กล้าคอร์รัปชันนี่เพราะเขารู้ว่าถ้าเผื่อคอร์รัปชันเมื่อไหร่ต้องออกจากงานเมื่อนั้นครับ คือทำผิดเมื่อไหร่ ถูกลงโทษแน่นอนเขาชัวร์เลยว่าถูกลงโทษแน่นอนทุกคนก็ไม่กล้าทำครับ การวิ่งเต้นคือพูดง่ายว่ากฎหมายของเขาศักดิ์สิทธิ์ถ้าเผื่อเราสามารถทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับไม่เลือกปฏิบัตินะครับ จะทำให้ คนกลัวต่อการคอร์รัปชันคนให้ก็ไม่กล้าให้คนรับก็ไม่กล้ารับครับ เพราะกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่เมื่อไหร่ที่กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์มีการเอื้อมีระบบอุปถัมภ์เอื้อเฟื้อกันนะครับ คนจะไม่กลัวครับ คนจะไม่กลัวและมีหนำซ้ำคนที่ไปขัดขวางอาจจะโดนทำร้ายอีกทีนี้ครับอันนี้ยิ่งหนักเลยทีนี้ครับ เพราะฉะนั้นสำคัญคือเราทำอย่างไรจะให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์มีการบังคับใช้ได้จริงครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นโจทย์ใหญ่ ประเทศจีนทำสำเร็จแล้วนะครับอย่างเมื่อวันก่อนนี้ผมเจอข่าวนะครับ มีเอกชนไปรุกที่นะครับ บนภูเขาก่อสร้างเป็นภาษาบ้านเราคือก่อสร้างเป็นรีสอร์ทนะครับ บนภูเขา ทางด้านเขตเองก็ ทางรัฐบาลกลางได้สั่งให้ เขตมณฑลนั้นครับแก้ปัญหานี้แล้วแต่ว่ามณฑลก็ยังคล้ายว่า ยังไม่มีการแก้ปัญหานี้ครับผลสุดท้ายสีจิ้นผิงครับ สั่ง หน่วยงานนี้คือลุยเลยครับรื้อถอนครับเป็น 4,000 5,000 หลังครับ ทันทีเลย ให้รู้ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ แล้วก็จีนเคยทำอย่างนี้มาหลายครั้งนะบางทีระเบิดตึกเลยนะครับห้ามและไม่เชื่อ พอสร้างเสร็จแล้วระเบิดตึกทิ้งเลยครับผม เพราะฉะนั้นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์พอศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บนี่ทุกคนจะกลัวทีนี้ครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาคอร์รัปชันนี่อันดับแรกคือผู้ปราบปรามเองต้องเอาจริงและถ้าเผื่อมันมีคำถามหนึ่งตอนที่ผมขึ้นเวทีเสวนานะครับ <laughs> มีคำถามหนึ่งผมยังชอบใจเลยนะฮะคือมีคนถามในฟลอร์ว่าคือปปช.ไปสอบคนอื่นนะครับ และมีใครสอบ <laughs> และมีใครสอบปปช.กันครับ <laughs> คำถามนี้เกิดขึ้นที่สุนีนะครับ <laughs> มีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งครับลุกขึ้นถามหน่อยเถอะว่าปปช.สอบคนนั้นสอบคนนี้แล้วใครทำหน้าที่สอบปปช.นะครับ <laughs> ผมยังหัวเราะเลยนะครับท่านท่านปปช.ว่ามีเจ้าที่มีคนมีหน่วยงานปปช.นี่คือมีการสอบปปช.เหมือนกันนะครับและถ้าเผื่อปปช.ทำผิดโทษหนักเป็น2เท่าด้วยทีนี้ครับผม หนักเป็น2เท่ากว่าหน่วยงานอื่นด้วยนะครับนี่เพราะฉะนั้นทั้งสตง.เองก็มีการตรวจสอบนะครับมีการตรวจสอบภายในปปช.เองก็มีการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็อย่างที่ผมว่านะครับว่าการสอบนี้ครับ พูดง่ายๆว่าคนที่ทำหน้าที่สอบนี้ถ้าเผื่อสอบคนที่รู้จักกันนะครับลำบากใจมาก ผมเชื่อว่าผู้ฟังเองคงจะนึกภาพออกนะครับถ้าเผื่อเราเป็นผอ.โรงเรียนนะครับแล้วก็มีลูกน้องทำผิดแล้วก็ลูกน้องคนดังกล่าวนั้นครับเป็นคนที่ คุ้นเคยกับเรานี่ครับและต้องสอบเขานี่ครับ แล้วก็เราตั้งนิติกรของ <laughs> ตั้งนิติกรของโรงเรียนนะครับหรือว่า หน่วยงานนิติกรของเขตพื้นที่สอบแบบนี้ครับ และคนนั้นเป็นคนที่เรารู้จักคุ้นเคยรู้จักลูกรู้จักเมียนะครับถามว่า ท่านจะรู้สึกยังไงครับนี่คือปัญหาครับปัญหาอย่างมากทีเดียวครับทำให้นิติกรเองก็ลำบากใจหัวหน้าเองก็ลำบากใจครับมันก็เลยเข้าข่ายคือโทษหนักเป็นโทษเบาโทษเบาก็ เบาลงไปอีกทีนี้ครับ ยกเว้นว่าคุณจะมีศัตรูเยอะนะครับในองค์กรนั้นครับนั่นแหละฮะ <laughs> ครับแต่ว่าเมื่อไหร่นะฮะถ้าเผื่อเราบอกว่า โทษหนักก็คือโทษหนักเบาก็คือเบาครับคือไม่มีการเลือกปฏิบัติ การแก้ปัญหาคอร์รัปชันปัญหาการทุจริตแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนครับ นะฮะทุกระดับด้วย ทีนี้เราไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่ต้องการซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่เจริญทรัพย์ โมเดิร์นนะครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์น1อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับทั้งหมด125หลังซึ่งตอนนี้ก็มีคนจับจองไป 80-90% แต่ว่าขณะเดียวกันทางด้านคุณเกตเองก็เห็นว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับมีคนจับจอง 80-90% ก็เลยขยายโครงการเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2ครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าอยู่ตรงข้ามกับวัดดำพรานะครับแต่ว่าก็มีการปรับปรุงต่อยอดจากโครงการ1หลังคา เป็นทรงปั้นหยาครับสีเทาเข้มเพราะว่ายอดจองที่โมเดิร์น1นั้นครับปรากฏว่าบ้านที่โดนจองมากเป็นหลังคาทรงปั้นหยาครับแต่ว่าตัวการออกแบบนี้ยังคงเป็นสไตล์โมเดิร์นอยู่นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารครับ ด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าจอดรถได้ถึง2คันด้วยกัน และก็ขณะเดียวกันนะครับ ในโครงการก็มี สนามเด็กเล่น sport club และก็สวนสุขภาพการก่อสร้างก็เป็นบ้านคุณภาพอย่างแท้จริง ขนาดบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะฮะแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับ วงกบประตูใช้ไม้แคน มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลัง พื้นใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กและก็สุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับไปเลยฮะโทรหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 คุณเกตเองก็ย้ำมาว่าถ้าเผื่อใครต้องการทาสีบ้านนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ได้นะครับเพราะว่าเจริญทรัพย์เขาจะมีช่างทาสีมืออาชีพคอยให้บริการอยู่ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสาน วารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริก เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรียกว่าเป็น Major Change ครับ เปลี่ยนแปลงภายนอกภายในเครื่องยนต์ทั้ง 1.9 และก็ 3.0 นะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง และตอนนี้เติมเต็ม All New Mu X ตัวใหม่ลงไปด้วยครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ มีทั้งหมด 6 เฉดสี คุณสามารถเลือกได้เลยครับ และตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปนี้ออปชั่นสูงมากครับ แต่ว่าราคาเข้าถึงได้ง่าย 1,579,000 ในขณะที่คู่แข่งนะครับ ราคา 1.8 ล้าน 1.9 ล้านครับ แต่ว่า All New Mu X ตัวใหม่ 1,579,000 ผมเองก็ไปทดสอบมาแล้วครับ พึงพอใจครับนะฮะ เนื่องจากว่า เป็นรถที่ แม่ขับแล้วนุ่มนวลครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี นี่คือ All New Mu X ตัวใหม่ ท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่สาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ